สวัสดีครับ เช้านี้ลูกชายกำลังแต่งตัวนะครับ ผมจะไปไหนเอ่ย
จะไปโรงเรียน
ไปโรงเรียนนะครับ ผมโรงเรียนของเรานะอยู่
คุณครูใจ
ดี อ่ะพี่พี่พลอยร้องว่ายังไงนะโรงเรียนอะนะ
สุข โรงเรียนพวกเราน่ะอยู่
ไม่ไม่โรงเรียนอะไรนะพี่พลอยว่านะ
อ๋อ
โรงเรียนของเราน้อยกว่าหมู่บ่ มีคุณครูอยู่สองคนอะไรนะ
เทาเทา
มีครูเฒ่าอยู่สองคน น้องก๊อตกำลังแต่งตัวไปโรงเรียนนะครับวันนี้เด็กชายเลยนะครับรายงานตัวหน่อย
ชายธีรพัฒน์ธุรพะ
เด็กชายธีรพัฒน์ธุรฟ้านะครับทคตย่อมาจากอะไรโรงเรียนอะไร
ว่าสีชนไทย
ฮะ
โอ้วัดศรีพลชัยเลยเหรออยู่ไหนวัดศรีพลชัยอันนี้ลูกชายน้อยครับ
เนี่ย วันน้องเก้าเคยไปแล้วเนี่ย
โอ้วัดวัดศรีพลชัยเหรอ
หนู อยากไปนะเหรอ
อยากไปอีกแล้วเหรอ
อยากไป
วันนี้ไปโรงเรียนไหมน้องก้าว ตอบให้คุณครูชื่นใจหน่อยเผื่อคุณครูรู้คุณครูน้อยน้องก้าวมีอะไรจะให้ตอบอะไรให้ฟังนะไปโรงเรียนไหมครับ
ไม่อันนี้ขิงนั่งค่า
ไหนขี้ข้ากเหรอ
อันนี้ขิงนั่งค่าด้วยเคยไปแล้ว
อยู่จังหวัดอะไร
จังหวัดยโสธร
จังหวัดยโสธรนะครับน้องก้าวตอนนี้เรียนออนไลน์นะครับ
ขอไว้ดิ
เรียนออนไลน์นะครับไม่ใช่เรียน onsite นะฮะ พี่ก็เรียน onsite แต่น้องก้าวเรียนออนไลน์
เรียนออกมา
น้องก้าวเรียนออนไลน์เหรอลูก
เพราะ เฮ้อขอเฮ้อ โอ้โหฮะ เอ
อะไร
โอ้โหเอบีซีนี่
พ่อใช่แล้ว
ว้าวหล่อจังเล
ฮะ
ย แต่งตัวเสร็จแล้วนะครับคุณแม่โน่นนะ เออคุณแม่คุณแม่กำลังรีดผ้าอยู่อ้าวคุณแม่ทำไมเอาผ้าบัง
เฮ้ยจะปิดแล้วจะปิดแล้ว
อืมใส่ได้แล้วนะครับอ้าวน้องพี่น้องก้าวมีอะไรจะฝากถึงคุณครูไหม น้องก้าวเป็นอะไรนะ
น้องก็เนี่ย
น้องก้าวเป็นประธานอะไร
ไม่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 
น้องก้าวเป็นประธานอะไรนะ
ไปหาที่จะ
เป็นประธานบริษัทนะครับท่านประธาน <laughs> ท่านประธานบริษัทไม่ไปโรงเรียนนะครับ
ไม่ไม่ไป
ไม่ไปทำไมถึงไม่ไปอ่ะ
เป็นเป็นประธานศาลนะครับพี่น้องไปเลี้ยงควายเลี้ยงวัวนะครับ
เออประธานสัตว์สันว่าพี่ก็ไปประธานสัตว์ประธานเลี้ยงควายเลี้ยงงัวสันว่า บรรยากาศของเรานะครับโอ้โหห้องของเรานี่แบบ รกรุงรังนะครับอืมคฤหาสน์ของพวกเรานี่รกรุงรังมากเลย นะครับอ่าแค่นี้แหละพี่ก๊อตพี่ก้าวลาเลยเร็ว
สวัสดีครับ
บ๊ายบาย
บ๊ายบายบรรยากาศเช้านี้นะครับ